ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยและทีมประเทศไทยที่มาณที่นี้นะคะ วันนี้เป็นพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารครบ 100 วัน เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งก่อนจะถึงวันนี้นะคะ ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบ 15 วัน ที่วัดพุทธารามณกรุงเบอร์ลิน และจัดพิธีบำเพ็ญกุศลครบ 50 วัน ที่วัดพุทธบารมีนครฮัมบวร์กค่ะ แล้วก็ในครั้งนี้นะคะ เราได้เวียนมาจัดที่นครฮันโนเวอร์เพื่อที่จะได้ให้โอกาสพี่น้องชาวไทยนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันค่ะ สำหรับกำหนดการในวันนี้ค่ะ ในช่วงเช้านะคะ จะเป็นพิธีบำเพ็ญกุศล มีการสวดพระพุทธมนต์ หลังจากสวดพระพุทธมนต์เสร็จจะเป็นการใส่บาตรร่วมกันนะคะ หลังจากใส่บาตรจะเป็นการถวายเพล และในช่วงบ่ายค่ะ ตอนบ่ายโมงครึ่งจะมีกิจกรรมรวมพลังแห่งความดีนะคะ ซึ่ง จะเป็นการเจริญสติและภาวนาร่วมกันค่ะ ในช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ ลำดับแรก ขอเชิญนายจิตติพัฒน์ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน ประธานในพิธี ลุกขึ้นทำความเคารพพระฉายาลักษณ์ค่ะ ขอเชิญทุกท่านลุกขึ้นและหันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ผู้ชายทำความเคารพด้วยการโค้ง ผู้หญิงถอนสายบัวนะคะ ขอเชิญทุกท่านทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมกันค่ะ ขอเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะ ขอเชิญทุกท่านพนมมือร่วมกันค่ะ ทุกท่านนำมือลงค่ะ ลำดับถัดไปประธาน ขอเชิญประธานจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยค่ะ เชิญทุกท่านนั่งลงค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่กล่าวอาราธนาศีลค่ะ
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ
เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2569 สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน จัดพิธีบำเพ็ญกุศล สตมวาร หรือ 100 วัน โดยมีการสวดพระพุทธมนต์ ตักบาตร และถวายภัตตาหารเพล เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดธรรมวิหาร นครฮันโนเฟอร์ โดยมีพระโสภณพุทธิวิเทศ เจ้าคุณเบอร์ลิน เจ้าอาวาสวัดพุทธาราม กรุงเบอร์ลิน และพระมหาทองนาค นาควโร เจ้าอาวาสวัดธรรมวิหาร นครฮันโนเฟอร์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีพระสงฆ์จากวัดในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ประเทศไทย และสหรัฐอเมริกา รวม 17 รูป บำเพ็ญกุศล ในโอกาสนี้ นายจิตติพัฒน์ ทองประเสริฐ เอกอัครราชทูต เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีข้าราชการทีมประเทศไทยและครอบครัว รวมถึงประชาชนไทยและต่างชาติประมาณ 120 คนเข้าร่วม ภายหลังเสร็จพิธี สถานเอกอัครราชทูตจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี โดยพระโสภณพุทธิวิเทศ เจ้าคุณเบอร์ลิน เจ้าอาวาสวัดพุทธาราม กรุงเบอร์ลิน นำพระสงฆ์และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำสมาธิ เจริญสติภาวนาร่วมกันถวายพระราชกุศล จากนั้นข้าราชการทีมประเทศไทยได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สาธารณกุศล ด้วยการร่วมกันจัดสถานที่ให้กับวัดธรรมวิหาร นอกจากนี้สถานเอกอัครราชทูตจัดให้มีการลงนามถวายความอาลัยยถอ และมอบปฏิทินพระราชทานหลักปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์โดยธรรมนาวาวังให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ติกายุโกภวะ สีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังยัญจะโขทาขินาเทนาสัง
ฆามิสุปฏิทิตาเทกราตังหิตายาสถานะโสอุปกา
ปฏิโสยาติธัมโมจายามปิทาสิโตเปตานะพุทธาจักตาอุรารัง
พลัญจะภิก
ขุนมโนป ตินังตุมเหหิปุญญังปัสสุทังอนาปกา ติเตอัฏฐราธาสุขิตาวิรุณ พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห
สองไปหลังโต๊ะ สองไปหลังโต๊ะ เด็กน้อยเด็กน้อยมาด้านหน้าไหมคะ อ๋อ
ไปหาไปต่อแถวตรงหลวงตาข้างหลังไปตรงหลวงตาข้างหลัง เวลาที่จะถ่ายก็ ไปถ่ายรถ จะไม่ออกเหรอคะ เดี๋ยวพอใส่บาตรเสร็จใช่ไหมคะ จะ ขอเจ้าหน้าที่ ของทางเจ้าหน้าที่ช่วยยกบาตรนะคะลงไปห้อง
ถวายเพล
จ้ะห้องแรกลงไปข้างล่างขวามือห้องแรก ต้องค่ะต้องถวาย
ให้หน่อยให้ท่านทูตรับแล้วก็ มินถ่ายรูปโต๊ะลงนามให้หน่อยข้างในไม่มีอะไรละมินถ่ายรูปโต๊ะลงนามแล้วก็
ผมเรียบร้อยแล้วครับ
ได้ รับปฏิทินได้เลยนะคะ ถ้ามีท่านไหนรับปฏิทินเชิญก่อนได้เลยนะคะยังไม่มีคิวรับก่อนก็ได้ค่ะหนูถือให้ขอบคุณค่ะ ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพด้วยนะคะมินถ่ายรูปพี่รับปฏิทินจากท่านทูตให้หน่อย ด้านนี้สิคะลูกด้านนี้สิคะซี
โยมกันแล้ว ถ้ารับปฏิทิน
ค่ะท่านทูตมอบอีกทีได้ไหมคะโอเค
แต่มาจะเก็บ
ค่ะ
ใช่ห้องฉัน
ค่ะพี่เชิญรับปฏิทินจากท่านทูตได้เลยค่ะ
ห้องน้ำนะไม่ใช่ฝั่งตรง
คืนค่ะ
ถ่ายภาพ
ได้หน่อยนะคะโอเคเดี๋ยวจะถามข้างล่างห้องฉันอยู่ทางไหนคะ
โยมลงไปฝั่งนี้
โยมบอยเชิญพี่รบกวนนำไปห้องฉันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ห้องแรกฝั่ง
ห้องฉันนะคะ
เชิญรับปฏิทินนะคะ
น้องขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะ คุณยายดูตัวอย่างกันเขียนแต่ชื่อก็ได้ค่ะคุณยาย เซ็นแต่ชื่อก็ได้ ขอรับทุกคนค่ะ ประสานให้เราวันนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เขียนต่อ เขียนต่อไปเลยเขียนต่อเลยค่ะคุณยาย
อิทัง บุญญพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ให้แก่ อดีตพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ผู้ปกครองแผ่นดินไทย ทุกๆพระองค์ อดีตพระมหากษัตริย์เยอรมัน ผู้เป็นใหญ่ ทุกๆพระองค์ มีสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5เป็นประธาน และพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นที่สุดและด้วยความสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายกุศล ทั้งปวงที่บำเพ็ญดีแล้วนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ และสมเด็จพระราชินี และพระบรมราชวงศ์ ทุกๆพระองค์ และขออุทิศแด่ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ตั้งแต่ชาติก่อนก็ดี ชาติปัจจุบันก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ ตราบ เข้าสู่ พระนิพพาน และข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา ข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั่วสากลพิภพ มีพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงอนุโมทนา ในส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วที่เสวยสุขอยู่ก็ดี เสวยทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายจงโมทนา ในส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกัน กับข้าพเจ้าที่จะพึงรับณการบัดนี้ด้วยเทอญ ขอผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน โดยเร็วด้วยเทอญ ต่อไปตั้งนะโมพร้อมกันสามจบขอขมาพระรัตนตรัยนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อัปปราทัง ขมะทะเมพันเต อุกาสา ทวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมะทะเมพันเต อุกาสา ขมามิพันเต หากข้าพุทธเจ้าได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกายหรือทางวาจาก็ดี และด้วยเจตนา หรือไม่มีเจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดอดโทษ ให้แก่ข้าพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานด้วยเทอญ ต่อจากนี้ไปตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์นะ สัพพโร คาวินิโพโต สัพพสันตาภวัน สัพพเวรมติคันโตนิพุโตจตุวัง สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมันภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโก ภนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ มาวาทันติอายุวันโนสุขังภารัง สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกการแล้วนะนามพระสงฆ์ทั้งปวงก็อนุโมทนาท่านญาติโยมทุกท่านที่ท่านเอกอัครราชทูตเป็นประธานพูดแทนเจ้าวาดท่านเจ้าวาดบอกว่าวันนี้งดวาจา นะก็เลยพูดแทนขออนุโมทนาแล้วก็ทุกท่านทั้งพระสงฆ์ก็เดินทางกลับเคหสถานกลับวัดก็โดยสวัสดิภาพ ปิดท้ายสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่างแล้ว